สวัสดีครับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเรายินดีต้อนรับท่านสู่รายการบทเรียนเพื่อชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ เรามาสู่บทเรียนในบทที่ 9 แล้วนะครับของไตรมาสที่ 4 ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับ วันนี้เราจะศึกษากันเรื่องคริสตจักรและการศึกษาเราจะมาดูว่าคริสตจักรมีบทบาทในเรื่องของการศึกษาอย่างไรนะครับ แล้วก็คริสตจักร จะสามารถเกี่ยวข้องกับการศึกษาของคริสเตียนหรือว่าคนทั่วไปได้อย่างไรนะครับ วันนี้ก็ยินดีที่มีผู้มาร่วมรายการกับเรา3ท่านเช่นเดิมนะครับมีคุณสามารถสารภัยนะครับ แล้วก็อาจารย์กังวานไพรพูดจริงนะครับแล้วก็ขวาสุดนะครับอาจารย์ อภินันท์
สวัสดีอาจารย์สวัสดีครับ
กำธรพิทักษ์ โอเค <laughs> ตามปกตินะครับเราก็จะศึกษาในเรื่องที่เกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับผู้ที่จะสอนเราได้ดีที่สุดก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับวันนี้เราจะเชิญอาจารย์อภินันท์เป็นผู้นำอธิษฐานอัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้สอนเราในเช้าวันนี้นะครับ
ครับเราจะร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในฟ้าสวรรค์ในวันนี้เราปรารถนาพระองค์ว่าพระองค์จะทรงสถิตอยู่กับเราและพร้อมกันนั้นให้เราได้รับสติปัญญาอันดีจากเบื้องบน ให้เราสามารถที่จะประพฤติตนอยู่ในเส้นทางของพระองค์โดยเฉพาะในคริสตจักรนี้ ให้เราได้เรียนรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของเราในการที่เรานั้นจะได้รับการเสริมสร้าง ไม่ว่าจะตัวของเราและรวมถึงการที่จะช่วยกันเสริมสร้างผู้อื่นด้วยเช่นกัน ในฐานะที่เราอยู่อาศัยร่วมกันในครอบครัวใหญ่อยู่ในคริสตจักรของพระองค์ก็ขอพระเจ้าทรงโปรด อวยพรชีวิตของเราทุกคนให้เรานั้นจะเป็นพรที่ดีต่อกันและกันและพร้อมกันนั้นที่จะเรียนรู้จากซึ่งกันและกันด้วย ในวันนี้เราจึงขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนโอเค เหตุผลที่เราได้มีรายการนี้ขึ้นนะครับเราปรารถนาอยากจะเป็นเพื่อนร่วมศึกษาบทเรียนร่วมกับพี่น้องสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับณปัจจุบันนี้สื่อมีเดียต่างๆเข้าถึงทุกท่านและทุกท่านก็มีสมาร์ทโฟนที่สามารถจะร่วมศึกษากับเราได้ แต่พี่น้องอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆแล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้นะครับเพื่อมีคลิปดีๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ฝากแชร์ไว้กับเพื่อนสมาชิกหรือใครบางคนที่ท่านรักท่านอยากจะให้เขาเรียนรู้จากพระเจ้านะครับก็แชร์คลิปนี้หรือว่า วิดีโอนี้ออกไปนะครับเพื่อจะได้เรียนรู้ด้วยกัน วันนี้เรามาถูอยู่ในบทที่9นะครับเรื่องของคริสตจักรและก็การศึกษา เราจะเริ่มต้นด้วยข้อควรจำนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะเริ่มต้นที่ข้อควรจำข้อควรจำอยู่ใน1เทสโลนิกานะครับ1เทสโลนิกาบทที่2ข้อ6ถึง8นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ1เทสโลนิกาบทที่2ข้อ6ถึง8บอกว่า หรือเราแสวงหาศักดิ์ศรีจากมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นจากท่านหรือจากคนอื่น เราในฐานะอัครทูตของพระคริสต์จะเรียกร้องสิ่งเหล่านี้ก็ได้ แต่เราอยู่ในหมู่พวกท่านด้วยความสุภาพอ่อนโยน เหมือนมารดาที่เลี้ยงดูลูกของตน เมื่อเรารักท่านอย่างนี้แล้ว เราก็มีใจพร้อมที่จะเผื่อแผ่เจือจาน ไม่ใช่แต่เพียงข่าวประเสริฐของพระเจ้าเท่านั้น แต่อุทิศตัวเราให้แก่ท่านด้วย เพื่อท่านทั้งหลายเป็นที่รักยิ่งของเรา อาจารย์เปาโลได้พูดกับ ประชาชนที่ เมืองเทสโลนิกานะครับว่า สาเหตุที่อาจารย์เปาโลต้องทุ่มเทมากมายขนาดนี้ไปคลุกคลีอยู่กับเขานะบางครั้งต้องทนทุกข์บางครั้งต้องถูกจับเฆี่ยนตีบ้างเพราะการที่ไปคลุกคลีไปทำอะไรอย่างนั้นสาเหตุที่ทำแบบนั้นก็เพราะว่าปรารถนาอยากจะให้เขาได้ รู้จักข่าวประเสริฐของพระเจ้า จุดมุ่งหมายของการศึกษาของเรา ก็คือเพื่อเราจะได้รู้จักพระเจ้าและจะได้รู้จักความรอด และไม่ใช่เราจะรู้ได้อย่างเดียวนะครับเราปรารถนาอยากจะให้ คนอื่นที่อยู่รอบตัวเราได้รู้ สิ่งเหล่านี้ที่เราเรียกว่าเป็นข่าวประเสริฐด้วย เขาจะเรียนรู้ได้จากไหน ข่าวประเสริฐแน่นอนครับคริสตจักรของเราจะต้องเป็น ศูนย์กลางที่จะให้ข่าวให้หลายคนได้มาเรียนรู้แน่นอนทีนี้เราจะทำ ก่อนที่เราจะทำคริสตจักรให้เราเป็นจุดศูนย์กลางของการเรียนรู้เรื่องข่าวประเสริฐเนี่ย เราจะต้องมีการเตรียมตัวคริสตจักรของเราคริสตจักรของเราอาจจะหมายถึงตึก แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่หมายถึงกลุ่มคนที่มีความเชื่ออันเดียวกันมารวมกัน นะ อาจจะเป็นห้องเล็กๆก็ได้ใช่ไหมไม่ใช่ตึกที่สวยงามก็ได้นะฮะ
ผมชอบข้อคัมภีร์ข้อนี้ที่อาจารย์อ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยหนึ่งเทสโลนิกาเป็นถ้อยคำเป็นข่าวสารที่เปาโลฝากไว้ถึงคริสตจักรที่เทสโลนิกาว่าในเมื่อตัวของท่านเป็นเสมือน
ครับ ครับ
ผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยท่านปรารถนาอยากจะเห็นคริสตจักรที่เมืองเทสโลนิกาที่จะทำตัวเหมือนแม่ ที่จะอุทิศตัวในการดูแล
ครับ
อบรมนะฮะทุกคนที่เข้าสู่คริสตจักรนะในการที่จะให้เขานั้นเข้าใจถึงข่าวประเสริฐในการที่เขาจะได้รับการเลี้ยงดูนะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ เป็นถ้อยคำข่าวสารมาถึงคริสตจักรในยุคปัจจุบันตอนนี้ด้วยเช่นกันว่าบทบาทของเรา เราก็คงจะต้องทำคล้ายกันคือในการที่จะเป็นเหมือนผู้ที่จะให้การดูแลในเรื่องจิตวิญญาณให้มากยิ่งขึ้นด้วยความ อุทิศตัวของเรานะครับ
เราเมื่อเราพูดถึงคริสตจักรเนี่ย บ่อยครั้งเราอาจจะ สับสนระหว่าง ตัวอาคาร
ตัวอาคาร
ครับ
กับผู้เชื่อเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าคริสตจักรคือพระกายของพระคริสต์แล้วเราทุกคนผู้เชื่อทุกคนนี้ก็คือมีเป็นอวัยวะในพระกายของพระคริสต์แล้วพระคริสต์เป็นศีรษะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับคริสตจักรหรือการเตรียมคริสตจักรเนี่ย
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่เตรียมสถานที่เท่านั้นแต่ว่าเตรียมผู้เชื่อทุกคนในการที่จะถ่ายทอดในการที่จะถ่าย ในการที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันในการที่จะเติบโตซึ่งกันและกันในการที่จะเมื่อมีคำถามเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนได้มีโอกาสได้เรียนรู้ จากกันด้วยครับ
ใช่ครับการอุทิศตัวเราสามารถอุทิศตัวในเรื่องอะไรบ้างเนี่ยหัวข้อวันนี้ก็บอกว่าคริสตจักรและการศึกษานะแน่นอนว่าเราจะต้องมันมีเรื่องราวมากมายที่ผู้ที่เข้าสู่คริสตจักรเขาจะต้องเรียนรู้และคริสตจักรก็จะต้องเป็นผู้ที่จะ ให้การฝึกฝนการอบรมในเรื่องการศึกษาในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรฮะเรื่องของ หลักการของความรอดเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของโอ้เยอะแยะมากมายเลยที่เขาจะต้อง มีประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ในตลอด ชีวิตของเขาที่ติดตามพระเยซูคริสต์นะฮะ
ในผู้เขียนบทเรียนได้บอกว่า พระคัมภีร์ได้เปิดเผยว่าโบสถ์หรือว่าคริสตจักรเนี่ยต้องเป็นสถานที่สำหรับการอภิปรายอย่างจริงจังก็คือเป็นสถานที่จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพระเจ้า
ครับ
และก็ตรงประเด็น และเป็นสถานที่ที่ผู้คนสามารถเติบโตในความรู้เรื่องของพระเจ้า และน้ำพระทัยของพระองค์สำหรับชีวิตของพวกเขา ผมกำลังจะมองว่าคนที่กำลังอกหักหรือคนที่กำลังจะผิดหวัง คนที่กำลังจะท้อแท้คนที่กำลังจะท้อถอย เมื่อเขาต้องการกำลังใจ เขาควรจะนึกถึงที่คริสตจักรนึกถึงที่โบสถ์นึกถึงที่กลุ่มคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วไปหาการ support ที่นั่นไปหากำลังใจที่นั่น
ครับ
ทีนี้เราจะเตรียมยังไงอ่ะเตรียมคริสตจักรของเราเตรียมกลุ่มคนเตรียมสมาชิกโบสถ์ของเราให้พร้อมที่จะ support คนเหล่านี้ที่มาหาได้ยังไง
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ
ครับอาจารย์ครับผมอยากจะให้เราอ่านด้วยกันในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ครับ
ครับ โอเคครับดีครับ
เอเฟซัสบทที่4นี่บอกว่าตั้งแต่ข้อที่1เป็นต้นไปนะบอกว่าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเป็นผู้เป็นนักโทษโดยเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าอันนี้พูดถึง
ครับ
เปาโลนะครับ
ครับ
อาจารย์เปาโลก็บอกว่าท่านเป็นนักโทษขอวิงวอนพวกท่านให้ดำเนินชีวิต สมกับการทรงเรียกที่ท่านได้รับการทรงเรียกมานั้นคือจงถ่อมใจ และมีความสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอจงอดทนจงอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก จงพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มาจากพระวิญญาณนั้นโดยมีสันติภาพเป็นเครื่องผูกพัน มีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียวเหมือนอย่างที่ท่านได้รับการทรงเรียกให้มาถึงความหวังเดียวในการทรงเรียกพวกท่านนั้นมีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวความเชื่อเดียวบัพติศมาเดียวพระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของทุกคน พระองค์ทรงมีอำนาจเหนือสรรพสิ่งทรงทำการผ่านสรรพสิ่ง และทรงอยู่ในทุกคน นะครับอันนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาในการเตรียมคริสตจักรของพระองค์เพื่ออะไรเพื่อที่พระกายของพระองค์จะได้เจริญเติบโตไปด้วยกันนะครับ แล้ว ในตอนหลังๆอย่างเช่นในข้อ14เนี่ยข้อ13บอกว่า จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า บรรลุถึงความเป็นผู้ใหญ่คือโตเต็มถึงขนาดความบริบูรณ์ของพระคริสต์เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาและ ถูกซัด ไปซัดมาและพัดไปมาด้วยลมคำสอนทุกอย่างลมคำสอนทุกอย่างเลยนะครับด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายที่ฉลาดในการล่อลวงแต่ให้เรายึดถือความจริงด้วยความรักเพื่อจะเจริญขึ้นในทุกด้านสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระคริสต์เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ก็ยังอยู่ในพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าให้เราเรียนรู้ที่อะไรที่เป็นความจริงเพื่อเจริญขึ้นในองค์พระเยซูคริสต์ไม่ใช่พัดไปพัดมาจาก คำสอนต่างๆที่นำ มาปนกันในคริสตจักรถ้าเรียนรู้หรือสอนเนี่ยต้องสอนให้ถูกต้องให้เป็นความจริงเท่านั้น
ให้เราเป็นคนที่มีหลักการในพระเจ้า
ใช่ครับ หรืออย่างบทเรียนที่ผ่านมาก็คือพระบัญญัติของพระเจ้าเราสอนเกี่ยวกับพระบัญญัติของพระเจ้าสอนเกี่ยวกับเรื่องราวที่มาจากพระเจ้านะ คิดดู เพราะฉะนั้นนี่การเรียนรู้คริสตจักรเนี่ยที่จะถ่ายทอดต่อๆกันมาเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็มาถ่ายทอดได้หรือเป็นขนบธรรมเนียมที่เราพูดถึงในบทเรียน ที่แล้วใช่ไหมครับก็คือเป็นเอาขนบธรรมเนียมต่างๆมาแล้วคิดว่าเป็นคำสอนของมาขนบธรรมเนียมประเพณีมาเป็นคำสอนของพระเจ้าแบบนี้คริสตจักรต้องถ่ายทอดอย่างถูกต้องนั่นแหละคือการศึกษาที่แท้จริง ครับ สำคัญมากครับ
เมื่อกี้อาจารย์พินันท์ได้พูดว่า ในวันอาทิตย์นะครับมีการศึกเรื่องการศึกษาแท้ของคริสเตียนมีอาจารย์ได้ถามนักเรียนใช่ไหมถามนักเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเรียนว่า
ครับ
อะไรนะกลางคืนจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เมื่อเช้าจะขึ้นสิ้นสุดเมื่อไหร่นักเรียนหลายคนก็ตอบที่แตกต่างกันมีใครตอบยังไงบ้างครับ
คือเรื่องคือครูที่สอนอยู่ก็ ไม่ค่อยสบอารมณ์เพราะมองไปเห็นว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งกำลังทำตาเพลอๆนะ ด้วยความรู้สึก อะไรบางอย่างก็เลยถามกลุ่มนักศึกษาทั้งห้องว่าเอ๊ะ
ครับ
แล้ว พอจะมีใครรู้ไหมว่าเมื่อไหร่เป็นกลางคืน และเมื่อไหร่เป็นกลางวันนะฮะเราจะแยกแยะกลางคืนกลางวันได้อย่างไรนะฮะ ก็มีหลายคนก็ตอบมาคนแรกก็บอกว่าอ๋อ ถ้าเราจะแยกแยะกลางคืนกลางวันได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถแยกแยะต้นมะเดื่อกับต้นมะกอกเทศได้ และอีกคนก็บอกว่าอ๋อไม่อย่างนั้นไม่ใช่คืออาจารย์ครับ ถ้าเราจะสามารถแยกแยะกลางวันกลางคืนได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราแยกแยะแกะออกจากแพะได้
อือฮะ
สุดท้ายอาจารย์ก็เลยต้องตอบคำถาม
อ่า
บอกว่าคำถามที่ถูกต้อง มันน่าจะเป็นอย่างนี้ก็คือว่า ถ้าเราจะสามารถแยกแยะกลางวันกลางคืนได้ก็ต่อเมื่อว่าเราได้เจอคนแปลกหน้าคนหนึ่งแล้วก็เราตระหนักรู้ว่าคนแปลกหน้าคนนั้นแม้จะไม่รู้แต่เราก็ มองเขาได้ว่าเขาเป็นเหมือนพี่น้องของเรา และถ้าเกิดว่า มีใครสักคนที่เขา ได้รับความรักเรามองเขาอย่างคนที่สมควรได้รับความรักแล้วเนี่ย แม้ จะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืน ถ้าสมมติว่า เป็นเหมือนนักศึกษาคนที่กำลังง่วงนอนอยู่ตอนนี้นะ <laughs> แล้วเขายังไม่สามารถตื่นขึ้นมาจากความหลับไหลเราไม่ควรที่จะไปรังเกียจเขาหรือว่าจะต้องไป พรุสวาทใช้คำพูดที่รุนแรงกับเขาแต่ว่าเราก็ควรที่จะ ให้มันเป็นกลางคืนสำหรับเขาแม้ว่าจะมีตะวันที่ส่องเจิดจ้าก็ตามแต่ว่า ก็ให้เรามองว่าเป็นกลางคืนสำหรับเขา เป็นการมองจากอาจารย์ด้วยความรักนะฮะ
ผมได้ประสบการณ์จากสมาชิกที่โบสถ์ที่ผมอยู่คนหนึ่งนะครับวันหนึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเขาทำกลุ่มเล็กนะกลุ่มเล็กที่บ้านเขา แล้วเขาก็บอกว่า ผมอยากจะขับรถไปหาอาจารย์ทุกวันไปที่โบสถ์ทุกวันไม่ใช่ไปหาอาจารย์หรอกผมอยากจะขับรถ ไปที่โบสถ์ทุกวันเพราะว่าทุกครั้งที่ไปอยู่ที่โบสถ์รู้สึกสบายใจรู้สึกว่าโล่งรู้สึกว่าปลดปล่อยรู้สึกว่าได้รับการพักผ่อน ซึ่งบ้านที่เขาอยู่ก็อยู่ห่างไปประมาณ60กิโลนะ60กิโล น่าประมาณเกือบ60กิโล ผมก็นึกถึงว่าโอ้ถ้า โบสถ์ทุกโบสถ์หรือว่าคริสตจักรทุกคริสตจักรทำให้สมาชิกรู้สึกแบบนี้ โอ้เรา มันจะเกิดการเรียนรู้ที่ดีมากหลายคนที่มีความเชื่อเดียวกันจะเข้ามาอยู่ด้วยกันเขาจะมีการเรียนรู้เรื่องของพระเจ้าด้วยกัน การเติบโตก็จะเกิดขึ้น
ครับ
อาจารย์คิดว่ายังไงครับแบบนี้
ใช่ครับ เราปฏิรูปการศึกษา <laughs> ใช้คำว่าปฏิรูปการศึกษานะ
ว่า
เราพบ
การศึกษาก็จะเรียนรู้นะ
ใช่ให้เรียนรู้
จะมีการเรียนรู้เกิดขึ้น
ให้เติบโตเรียนรู้ทำยังไงให้สมาชิกเติบโตไปด้วยกัน
ครับ
ได้เรียนรู้
คือต้องยอมรับความจริงว่าช่วงนี้การเมืองไม่ค่อยนิ่งนะฮะนักศึกษาออกมาประท้วงกันเยอะ
โอเค
<laughs> แล้วเขาบอกว่าโอ้การศึกษามันต้องเปิดกว้างนะ คือหลายครั้งมันไม่ได้เป็นแค่มิติใดมิติหนึ่งแต่ว่าการศึกษาที่แท้จริงมันต้องเปิดกว้างให้ทุกคนนั้นสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับ
สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คริสตจักรเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยเราจะต้องหนุนใจ แล้วก็ท้าทายให้สมาชิกของเราทุกคนให้ดำรงชีวิตให้เป็นแสงสว่างตามบทเรียนที่บอกไว้ในวันจันทร์นะครับ การดำรงชีวิตให้เป็นแสงสว่าง หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า เมื่อเราดำรงชีวิตเป็นแสงสว่างแล้ว ชีวิตใครก็แล้วแต่ที่มีความมืดมาแสงสว่างเราจะช่วยเขามองเห็นได้
ค่ะ
อธิบายในเชิงปฏิบัติได้ไหมอาจารย์พอจะมีตัวอย่างไหมครับ
แสงสว่างครับอาจารย์ ถ้าเราน่าจะถ้าเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตใช่ไหมอาจารย์ถ้าเป็นพูดถึงความมืดนี้ถ้าเขาเห็นเราเขาคงไม่อยากจะมาเป็นเหมือนเราเลยครับแต่ถ้าเราดำเนินชีวิต ที่เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นได้เนี่ย ผมคิดว่าเขาเห็นไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็ยังอยากจะเป็นอยากจะทำตามเราอยากจะทำเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ในนี้ได้ยกตัวอย่างมาว่า ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดไว้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้นใช่ไหมครับ ก็คือ ยังไงครับอาจารย์เราควรที่จะ แม้กระทั่งที่บ้านเราหรือว่าที่ไหนที่เราไปเราควรที่จะ ทำตัวเราให้เป็น แสงสว่างให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจารย์ครับ
ครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ19 19 20 21ได้บอกว่า <coughs> หลักการพิพากษามีอย่างนี้คือความสว่างเข้ามาในโลกแล้ว แต่มนุษย์รักความมืดมากกว่าความสว่าง เพราะกิจการของพวกเขาเลวทรามเพราะทุกคนที่ประพฤติชั่วก็เกลียดความสว่างและไม่มาหาความสว่างเนื่องจากกลัวว่าการกระทำของตนจะปรากฏแต่คนที่ประพฤติตามความจริงก็มาถึงความสว่างเพื่อให้เห็นว่าการกระทำของเขานั้นทำโดยพึ่งพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราเห็นถึง เอาข้อความพีเนี่ยมาให้ชัดเจนเลยว่าอะไรคือความสว่างอะไรคือความมืดแล้วการดำเนินชีวิตของเราเพื่อให้เป็นลูกของความสว่างเรียกว่าดำเนินชีวิตเป็นแสงสว่างเนี่ยเราควรที่จะอยู่ในจุดไหนความสว่างที่เราควรจะเป็นคือจุดไหนแล้วความมืด มันพระคัมภีร์มองว่าความมืดในยอห์นบทที่3เนี่ยบอกว่า เพราะทุกคนที่ประพฤติชั่วและเกลียดความสว่างและไม่มาหาความสว่างมนุษย์รักความมืดมากกว่าความสว่างเห็นไหมเพราะว่า เพราะกิจการของพวกเขาเลวทรามอะไรก็ต่างๆที่เป็นเรื่องเลวทรามเนี่ย อันนั้นน่ะมันอยู่ในความมืด
จะ
ครับ
ไม่ชอบอยู่ที่สว่างสว่างอะไร
ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วเราต้องดำเนินชีวิตให้เป็นแบบอย่างให้เป็นตัวอย่างให้อยู่ในความสว่างตรงนี้แล้วเขาจะเห็นว่านี่แหละคือความสว่าง
ผมขอตอบคำถามเมื่อกี้อาจารย์ถามว่าเราจะเป็นความสว่างได้อย่างไรไหมฮะ
ครับ อืมครับ
ในชีวิตของผมเนี่ยผมมักจะเห็นคุณพ่อในการที่เขาจะตื่นขึ้นมา
อืม
หรือว่าก่อนที่จะนอนเนี่ยคือเขาอาจจะไม่ได้เก่งนักในเรื่องของการที่จะพาลูกๆทุกคนนมัสการในบ้านแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ เป็นแบบอย่างคือเขาจะอ่านหนังสือ ซึ่งเป็นหนังสือพระคัมภีร์หรือว่าเป็นหนังสือทางศาสนาอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งพอเขาอ่านเนี่ยทุกๆครั้งที่เรามองเห็นเขาเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพ่อถึงได้อ่านหนังสือพวกนี้ พอวันหนึ่งเรามีลูกมีครอบครัวเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเรานึกย้อนกลับไปยังเรื่องราวชีวิตของท่านแล้วเราก็คิดว่าเราอยากจะทำในแบบเดียวกันถ้าเกิดว่าเราจะนั่งอ่านหนังสือบนโต๊ะตรงที่ที่เด็กตื่นขึ้นมาแล้วก็จะมองได้ชัดเจนเนี่ยคิดว่าสักวันหนึ่งว่าเขาโตมาเขาจะมีคำถามว่าทำไมพ่อต้องอ่านพระคัมภีร์หรือว่าทำไมพ่อจะต้องใช้เวลากับเรื่องราวของ ศาสนาจิตวิญญาณความเชื่อด้วยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการนมัสการทุกๆวันสะบาโตนี่ผมจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกไงฮะอุทิศตัวในเรื่องนี้คือเราจะใช้เวลาอย่างหนักหน่วงเลยทำงานเต็มที่ในวันสะบาโตจนตะวันตกดินไปแล้วเราก็ยังคง รู้สึกว่าเราจะไม่เหนื่อยเราจะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อที่ว่าสมาชิกของเราที่โบสถ์หรือว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวของเราที่เขามองดูแล้วก็รู้สึกว่าการอุทิศเพื่องานรับใช้ของพระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่ดีและเป็นสิ่งที่สมควรที่จะทำอย่างเงี้ยนะฮะ
ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ มีเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันในระดับ มัธยมปลาย
ครับ
เมื่อวานนี้เขาส่งข้อความมาบอกว่าเขาส่งรูปครอบครัวของเขา มีพ่อแม่ลูกแล้วก็ส่งรูปขึ้นบ้านใหม่มาให้ผมบอกว่า เนี่ยอาจารย์ มาประกอบพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้ผม ผมขึ้นบ้านใหม่แล้วอะไรแบบนี้นะ แล้วเขาก็เขียนบรรยายมาอีกข้างล่างเนี่ย ตั้งแต่ผมรู้ว่า อาจารย์รู้ว่าเพื่อนมาคือผมเป็นเพื่อนเขารู้ว่าเพื่อนมาเป็นอาจารย์เนี่ย เมื่อ4 ปีที่แล้วผมกับภรรยา ก็เลิกเหล้าทันทีแล้วหลังจากนั้นครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้น
ครับผม
เริ่มมีรถเริ่มมีบ้านหนี้สินที่มีอยู่ก็หมดไป ขอบคุณที่อาจารย์อธิษฐานเผื่อผม
ครับ
ผมอ่านแล้วผมน้ำตาเกือบจะไหลคือผมไม่ได้ทำอะไรเลย เราแค่คุยเขาทางโซเชียลแค่นั้นเองเราก็อยู่กันคนละที่นะอยู่ไกลกันมาก
นี่อาจารย์ได้เป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนแล้วอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
คือเขาก็มองเห็นในสิ่งที่ความเป็นอยู่ของเราเสมอต้นเสมอปลาย
ครับ
แล้วท้ายที่สุดผมเชื่อว่าพลังอธิษฐานเนี่ยช่วยให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้ววันนี้เขาสารภาพว่า เขาได้เลิกทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีตอนนี้เขากลับมาที่โบสถ์อย่าง 100% แล้ว
ครับ
สิ่งเหล่านี้ครับสมาชิกทุกคนสามารถจะทำได้เราสามารถที่จะมีจุดยืน ที่จะเป็นแสงสว่างให้กับพระเจ้าได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจไหม
มีคนมากมายที่ต้องการแสงสว่างนะฮะ
ครับใช่
ท่ามกลางความมืดมนของโลกแห่งความบาปเนี่ยหลายครั้งผู้คนก็ประสบกับภาระหนี้สินปัญหาในครอบครัวความไม่เข้าใจในเรื่องของการงานในเรื่องของเพื่อนฝูง
ครับ
การเงิน ผู้คนจำนวนมากกำลังอยู่ในชีวิตที่โดดเดี่ยวแล้วก็ อยู่จมอยู่กับปัญหาเหล่านี้แล้วก็ดูเหมือนว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเนี่ย เราคิดว่าชีวิตของคนเหล่านี้ก็ต้องการแสงสว่างมากๆนะฮะ และเราก็สามารถที่จะเป็นแสงสว่างให้เขาได้ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นก็ ในเมื่อพระเจ้าเรียกร้องให้เราเป็นแสงสว่างเราก็จะต้องอยู่ในจุดที่ เด่นแล้วก็ไม่มีใครเอาถังมาครอบหรือว่ามีอุปสรรคใดๆที่เราจะไม่ฉายแสงออกไปนะฮะ
โอเค เรื่องการเป็นแสงสว่างนี้ก็มีตัวอย่างหลายตัวอย่างนะครับในบทเรียนบอกว่าเราสามารถเป็นแสงสว่างได้เหมือนกับอัครสาวกนะครับเราสามารถเป็นแสงสว่างได้เหมือนกับการปฏิบัติของพระเยซูที่ปฏิบัติต่อเรานะครับ แล้วเมื่อเราจะเป็นแสงสว่างได้นั้นเราสามารถที่จะแบ่งปันคำพยานให้กับเราเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตในชีวิตของเราให้กับเพื่อนๆของเราฟังให้เขาได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิต มีหลายประเด็นที่เราอยากจะคุยกันนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับอยากจะฝากให้สมาชิกที่อยู่ทางบ้านได้ศึกษาบทเรียนร่วมกันแล้วก็กลับไปอ่านเพิ่มเติมนะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับนาฬิกาหมุนเร็วเหลือเกินนะครับ <laughs> เรามีหลายประเด็นที่อยากจะครอบคลุมแต่ว่าเวลาเราจะต้องหมดลงแล้วนะครับแล้วก็การบันทึกรายการของเรา ก็จำกัดด้วยนะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเราจะต้องจบรายการของเราวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในสบาโตหน้านะครับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ